วิธีแชร์เน็ตมือถือหรือว่าเน็ต hotspot ให้กับเพื่อนๆของเราใช้นะครับ ให้ทำตามนี้ได้เลย ก็ให้ไปที่การตั้งค่าก่อนนะครับ อย่างแรกนะ ที่เป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ในหน้าเมนูตรงนี้ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ให้กดไปที่การเชื่อมต่อหรือว่าการเชื่อมต่อไร้สายอื่นๆนะครับ จากนั้นให้หาเมนูที่ชื่อว่า Hotspot ส่วนบุคคล หรือว่า Hotspot มือถือและการแชร์อินเทอร์เน็ตตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ Hotspot มือถือหรือว่า Hotspot ส่วนบุคคลนะ ทางด้านหลังตรงนี้ ถ้าเกิดเราเปิด Wi-Fi อยู่ก็กดตกลงไปนะครับ แบบนี้ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง อ่ะแล้วเขาจะขึ้นว่าเปิดแบบนี้แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่เมนู Hotspot มือถืออีกรอบหนึ่งนะครับ หรือถ้าเกิดในหน้านี้นะครับ ของเพื่อนๆมีคำว่าการตั้งค่า Hotspot ส่วนบุคคลเนี่ย ให้กดเข้ามาได้เลย แต่ในตัวอย่างของผมไม่มีนะครับ ก็ให้กดเข้าไปที่ Hotspot มือถือ ในหน้านี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับชื่อ Wi-Fi ที่แชร์จากเครื่องของเราไปนะครับ ก็จะเป็นชื่อนี้นะ ตรงที่ลูกศรชี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้งานเนี่ยให้กดเข้าไปที่รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ตั้งเป็นรหัสผ่านนะครับ ที่เราจะเอาไปบอกเพื่อนๆของเรานะครับ ให้เข้ามาใช้งาน ในตัวอย่างผมจะตั้งเป็นเลขหนึ่งถึงแปดแบบนี้นะครับ แล้วก็กดที่บันทึกตรงนี้ แล้วก็รอเขาสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็จดชื่อ Wi-Fi นะครับ พร้อมกับรหัสผ่านตรงนี้ไปให้เพื่อนของเราได้เลย ให้เขาล็อกอินเข้ามาที่ Wi-Fi ตัวนี้ด้วยรหัสผ่านอันนี้นะครับ ก็ลองนำไปทำกันดูนะครับ ใครทำไม่ได้ติดปัญหาสงสัยยังไงมาพูดคุยกับผมได้นะครับ ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดหัวใจ Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ